สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี รหัสไปรษณีย์ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์บริการร่วมสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ One Stop Service Center เบอร์ติดต่อในเวลาราชการ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า ห้า เบอร์ติดต่อนอกเวลาราชการ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอท CIFS ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์บริการร่วมสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ One Stop Service Center เป็นศูนย์บริการที่เชื่อมโยงบริการทั้งหมดของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาไว้ในที่เดียวกัน เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มารับบริการโดยเจ้าหน้าที่จะรับเรื่องและประสานงานไปยังกลุ่มงานต่างๆแทนผู้มารับบริการในการรับแจ้งขอใช้บริการสำหรับภาคเอกชนและประชาชน โดยมีบริการได้แก่ การตรวจพิสูจน์ทางชีววิทยา การตรวจพิสูจน์ทางพิษวิทยาและเคมี และการตรวจพิสูจน์เอกสารการขอรับศพ การขอรับข้อมูลข่าวสาร การรับแจ้งเรื่องร้องเรียน การรับแจ้งเรื่องร้องทุกข์ กองตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ กลุ่มตรวจพิสูจน์อาวุธปืน และวัตถุพยานทางฟิสิกส์ เป็นกระบวนการที่เน้นการตรวจสอบอาวุธปืนและเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด เพื่อระบุความสัมพันธ์กับร่องรอยที่พบในที่เกิดเหตุ การตรวจพิสูจน์เขม่าวปืนด้วยเทคนิค เอส อี เอ็ม อี ดี เอส เป็นกระบวนการวิเคราะห์สารตกค้างจากการยิงปืน จี เอส อาร์ โดยใช้เทคนิคที่มีความแม่นยำในการระบุลักษณะทางกายภาพ และส่วนประกอบทางเคมีของเขม่าวปืน ซึ่งมีความสำคัญในคดีอาวุธปืน ขั้นตอนการตรวจพิสูจน์อาวุธปืน เริ่มจากรับและถ่ายภาพวัตถุพยานจากนั้นเคลือบด้วยคาร์บอน และตรวจพิสูจน์ด้วย Scanning Electron Microscope ที่ติดตั้ง Energy Dispersive Spectroscope ก่อนวิเคราะห์ผลโดยโปรแกรมอัตโนมัติ ห้องปฏิบัติการตรวจพิสูจน์พยานเอกสารให้บริการตรวจพิสูจน์ลายมือเขียน ลายมือชื่อ ตรวจเอกสารปลอมแปลง รอยตราประทับ รอยกดบนกระดาษ ตรวจตัวอักษรพิมพ์ดีด ชนิดของกระดาษ และระบบการพิมพ์ในคดีต่างๆ เช่น คดีอาญาแพ่ง หรือจากหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม และการให้บริการตามพรบการให้การบริการด้านนิติวิทยาศาสตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แก่ภาคประชาชน และเอกชน การตรวจลายมือเขียน และลายมือชื่อแบ่งเป็นสองประเภท คือลายมือเดิมที่เคยเขียนในเอกสารราชการหรือเอกชน และลายมือที่เขียนต่อหน้าพนักงานสอบสวน หรือศาลโดยเอกสารต้องได้รับการรับรองทุกหน้า การตรวจเอกสารต้องเป็นฉบับจริง และไม่อยู่ในชั้นสอบสวน หรือศาลให้บริการตรวจเฉพาะเอกสารภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาที่ใช้อักษรโรมัน ผลตรวจจะได้รับภายใน สามสิบสอง วันหลังจากเอกสารครบถ้วน การตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรม หรือการตรวจ ดี เอ็น เอ แบ่งเป็นการตรวจสารพันธุกรรมจากวัตถุพยานต่างๆ เช่นคราบเลือด คราบอสุจิ เส้นผม กระดูก และฟันเพื่อใช้เป็นหลักฐานในคดีหรือเป็นตัวอย่างอ้างอิงจากผู้ต้องสงสัยและผู้เสียหายในที่เกิดเหตุ การตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อพิสูจน์บุคคลและความสัมพันธ์ทางเครือญาติโดยใช้วิธี Short Tandem Repeat เอส ที อาร์ ซึ่งใช้เวลา สิบเจ็ด วัน หากตรวจได้หลายวิธีจะใช้ ยี่สิบเจ็ด วัน และหากตรวจไมโตคอนเดรียล ดี เอ็น เอ จะใช้เวลาในการตรวจ สี่สิบสอง วันทำการ การตรวจ ดี เอ็น เอ ใช้วิธีเช็ดกระพุ้งแก้มหรือเจาะเลือด ผู้เข้ารับบริการต้องใช้บัตรประชาชน หรือพาสปอร์ตและเอกสารเพิ่มเติมตามเจ้าหน้าที่แจ้ง การตรวจความสัมพันธ์ในครอบครัวมีหลายรูปแบบ เช่น การตรวจความสัมพันธ์ระหว่างบิดามารดาบุตรพี่น้องหรือปู่หลาน โดยมีทั้งแบบเก็บตัวอย่างจากบุคคลและกระดูก ค่าใช้จ่ายจะแตกต่างกันตามความต้องการในการตรวจสอบ การตรวจพิสูจน์วัตถุพยานทางเคมี กองตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ การตรวจวัตถุพยานทางเคมีแบ่งเป็นการตรวจนิติพิษวิทยา ซึ่งตรวจหายา สารเสพติด และสารพิษในเลือดปัสสาวะและเนื้อเยื่อ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในคดีเช่น การตรวจหาไซยาไนด์ยาเสพติด หรือวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต การตรวจยาและสารเสพติดในเส้นผมเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ติดตามการใช้สารเสพติดย้อนหลังตามความยาวของเส้นผม ใช้ในการเฝ้าระวังเด็กและเยาวชนในความดูแลของกรมพินิจและเปิดบริการแก่ประชาชนทั่วไปรวมถึงกลุ่มเด็กและเยาวชน โดยจะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ใช้อำนาจปกครอง ผู้ที่ต้องใช้ผลตรวจเพื่อเข้าศึกษาหรือเพื่อประกอบอาชีพ การตรวจหาสารเสพติดในเส้นผมด้วยเทคนิค แอล ซี เอ็ม เอส เอ็ม เอส สามารถตรวจหายาและสารเสพติดได้ถึง ยี่สิบแปด ชนิดในครั้งเดียว เช่นยาบ้า เฮโรอีน กัญชา และยานอนหลับ โดยเป็นวิธีที่แม่นยำและใช้ทั่วโลก การตรวจเส้นผมมี สอง แบบคือตรวจทั้งเส้นและตรวจแบบแบ่งระยะ ซึ่งช่วยติดตามการใช้สารเสพติดย้อนหลัง กระบวนการตรวจใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง และสามารถรับผลใน สามสิบ วัน การตรวจนิติเคมีใช้เพื่อหาสารระเบิดในวัตถุพยาน เช่นซากระเบิด การตรวจน้ำมันเชื้อเพลิงในคดีเพลิงไหม้ และการตรวจชนิดของเส้นใย การตรวจหาลายนิ้วมือแฝงบนวัตถุพยานพื้นผิว ไม่มีรูพรุนเช่น ขวดพลาสติกแก้วโลหะต่างๆ ด้วยวิธีไซยาโนคริเลต โดยการนำวัตถุพยานใส่ลงในตู้ซุปเปอร์คูล และรมด้วยกาวไซยาโนคริเลต ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีก็จะปรากฏลายนิ้วมือบนวัตถุพยานนั้นๆ หลังจากที่ได้ลายนิ้วมือถ่ายภาพลายนิ้วมือด้วยเครื่อง ดี ซี เอส สี่ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการถ่ายภาพรอยนิ้วมือ และสามารถใช้ซอฟต์แวร์ทำให้รอยนิ้วมือชัดเจนขึ้นได้ และหากต้องการให้เกิดความแตกต่างระหว่างลายนิ้วมือที่ได้และพื้นผิววัตถุพยานสามารถนำมาปัดฝุ่น โดยใช้ผงฝุ่นดำก่อนนำไปถ่ายด้วยเครื่อง ดี ซี เอส สี่ การตรวจหาลายนิ้วมือแฝงบนวัตถุพยานพื้นที่มีรูพรุน เช่นกระดาษหรือซองจดหมาย ใช้วิธีที่เรียกว่านินไฮดริน เป็นการนำวัตถุพยานจุ่มลงในสารละลาย และจะปรากฏรอยนิ้วมือเกิดขึ้นจากนั้นจึงนำไปถ่ายด้วยเครื่อง ดี ซี เอส สี่ การตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือแฝงจากวัตถุพยานที่ได้มาแล้วนั้นจะนำไปเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือตัวอย่างผู้ตรวจพิสูจน์ด้านลายนิ้วมือจะใช้กล้องขยาย สี่จุดห้า เท่าหรือใช้เครื่องขยายภาพวัตถุพยานกำลังสูงช่วยในการวิเคราะห์เปรียบเทียบ กองปฏิบัติการพิเศษทางนิติวิทยาศาสตร์มีกลุ่มงานภายใต้การกำกับดูแล สาม กลุ่มงานหนึ่งในกลุ่มนั้นคือกลุ่ม ซี เอส ไอ เป็นทีมงานที่ลงพื้นที่เพื่อเก็บรวบรวมหลักฐานพยานวัตถุต่างๆจากการร้องขอของเจ้าหน้าที่ภาครัฐโดยมีทีมงาน standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยทีมจะประกอบด้วยนักนิติวิทยาศาสตร์และช่างภาพพร้อมลงพื้นที่ในจังหวัดนนทบุรีและจังหวัดปทุมธานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นและมีการร้องขอสนับสนุนเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบสถานที่ที่เกิดเหตุโดยพนักงานสอบสวนส่วนในการลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจภายในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นผู้ดำเนินการหรือในกรณีที่ไม่ได้ขอรับการสนับสนุนจากสถาบันให้ร่วมตรวจสถานที่เกิดเหตุแต่เป็นการร้องขอให้ตรวจวัตถุพยานที่เก็บมาจากหน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมสอบสวน คดีพิเศษ องค์กรอิสระภายใต้รัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่สอบสวน โดยสามารถเดินทางมาส่งวัตถุพยานด้วยตนเอง หรือส่งไปรษณีย์ไทยผ่านระบบสารสนเทศ อี One Stop Service การบริหารจัดการวัตถุพยาน อยู่ภายใต้ห่วงโซ่การคุ้มครองวัตถุพยานหลักฐาน หรือ Chain of Custody ทั้งนี้ผู้ขอรับบริการสามารถเช็คสถานการณ์ดำเนินงานเมื่อตรวจสอบแล้วเสร็จ สามารถดาวน์โหลดรายงานผลการพิสูจน์จากระบบดังกล่าว ซึ่งอยู่บริเวณหน้าเว็บไซต์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการกลุ่มตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ให้บริการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานดิจิทัลตามการร้องขอจากหน่วยงานรัฐเพื่อใช้เป็นหลักฐานสนับสนุนกระบวนการยุติธรรมโดยมีขอบเขตการให้บริการประกอบด้วยการตรวจสอบทางด้านมัลติมีเดียฟอเรนสิกเป็นการตรวจสอบคุณสมบัติของไฟล์ประเภทต่างๆเช่นไฟล์ภาพนิ่งไฟล์ภาพเคลื่อนไหวการคำนวณหาความเร็วของยานพาหนะจากไฟล์ภาพเคลื่อนไหวการตรวจพิสูจน์ทางด้านคอมพิวเตอร์ฟอเรนสิกและโมบายฟอเรนสิกจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดต่างๆเช่นคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ประเภทต่างๆอุปกรณ์สื่อสารเคลื่อนที่เช่นโทรศัพท์เคลื่อนที่แท็บเล็ต ไอแพด อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนสื่อบันทึกข้อมูลประเภทต่างๆเช่น thumb drive หรือ memory card โดยเป็นการสืบค้นข้อมูลจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านั้นทั้งในสภาพใช้งานได้ตามปกติและในสภาพที่เกิดความเสียหายเพื่อสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีทั้งข้อมูลที่ยังคงมีอยู่และข้อมูลที่สูญหายจากการจงใจทำลายหรือเกิดจากความเสียหายของอุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นโดยใช้เครื่องมือสำหรับตรวจพิสูจน์ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ประสิทธิภาพสูงและซอฟต์แวร์ทางด้านดิจิตอลฟอเรนสิกที่ได้มาตรฐานระดับสากลเพื่อรองรับงานคดีทางด้านเทคโนโลยีที่ปัจจุบันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นตามระดับการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีในปัจจุบัน กลุ่มนิติจิตเวชกองนิติวิทยาศาสตร์บริการให้บริการการตรวจทางด้านนิติจิตเวชได้แก่ การตรวจวินิจฉัยและประเมินสภาพจิตเบื้องต้น การตรวจวินิจฉัยและการประเมินสภาพจิตผู้ต้องขังในเรือนจำ การตรวจวินิจฉัยทางจิตวิทยาคลินิกให้แก่เด็กและเยาวชนในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และการให้คำปรึกษาเบื้องต้นทางด้านนิติจิตเวช กลุ่มนิติเวชคลินิกกองนิติวิทยาศาสตร์บริการ มีภารกิจหน้าที่ในการตรวจร่างกายและจัดเก็บวัตถุพยานจากบุคคล เพื่อประกอบการพิจารณาคดีการกระทำความผิดตามกฎหมาย และจัดทำรายงานเสนอความเห็นต่อพนักงานสอบสวน พนักงานอัยการและศาลรวมถึงกรณีที่อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานในกระทรวงยุติธรรมและงานบริการภาคประชาชนผ่านทางศูนย์บริการร่วมสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ One Stop Service ในเรื่องให้คำปรึกษาในการเก็บสิ่งส่งตรวจ อธิบายกระบวนการ และตอบคำถามผู้ที่มารับบริการด้านนิติเวชคลินิก กลุ่มนิติเวชคลินิกทำงานเชิงบูรณาการกับหน่วยงานอื่น ตาม เอ็ม โอ ยู เก้า หน่วยงาน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน ในโครงการตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรมแก่ราษฎรไร้สถานะ และประสบปัญหาสถานะทางทะเบียนราษฎร อันได้แก่ หนึ่ง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช สอง กระทรวงยุติธรรม สาม กระทรวงมหาดไทย สี่ กระทรวงสาธารณสุข ห้า กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หก กรุงเทพมหานคร เจ็ด สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส แปด องค์การแพลนอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทย เก้า มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการเดินทางให้กับประชาชน ปัจจุบันมีโรงพยาบาลเครือข่ายจัดเก็บสารพันธุกรรมจำนวน ยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศ กลุ่มนิติพยาธิวิทยากองนิติวิทยาศาสตร์บริการ มีหน้าที่ความรับผิดชอบในการชันสูตรพลิกศพผ่าชันสูตรศพ และใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ในสาขาต่างๆ เพื่อพิสูจน์ว่าผู้ตายเป็นใครตายเมื่อใด เหตุและพฤติการที่ตายจัดทำบันทึกแนบท้ายรายละเอียดแห่งการชันสูตรพลิกศพ และรายงานการผ่าชันสูตรศพ ให้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีหรือผู้ร้องขอ ตามที่กำหนดในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญารวมทั้งดำเนินการตามนโยบายคุณภาพของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ในการรักษาและพัฒนาระบบคุณภาพของเอกสารและห้องปฏิบัติการ ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล และธำรงไว้ซึ่งมาตรฐานการปฏิบัติงานตามวิชาชีพ และตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการให้บริการด้านนิติวิทยาศาสตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า กองพัฒนาระบบการติดตามคนหายและการพิสูจน์ศพนิรนาม ปัจจุบันมีระบบแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าแอปอยู่ไหน เพื่อให้ประชาชนที่ต้องการติดตามหาคนหายได้เข้าไปใช้บริการเรียกดูข้อมูลหรือแจ้งเรื่องตามหาคนหายได้ด้วยตนเอง กองพัฒนาระบบการติดตามคนหายและการพิสูจน์ศพนิรนามมี เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส อย่างการรับเชิญไปออกรายการสถานีประชาชน ในการให้ข้อมูลปัญหาคนหายของประเทศไทย และมี เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในโครงการบูรณาการความร่วมมือในการตรวจพิสูจน์คนนิรนาม การเข้าเก็บรวบรวมวัตถุพยานกรณีศพโครงกระดูกในสถานที่เกิดเหตุนำมาตรวจวิเคราะห์กระดูกที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปี สองพันสิบห้า เพื่อวิเคราะห์หาข้อมูลทางชีวภาพได้แก่ เพศ อายุ ชั่วชาติ ความสูง และร่องรอยความผิดปกติบนกระดูก ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่สามารถบอกถึงโรคหรือความผิดปกติที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ นำไปพิสูจน์เปรียบเทียบกับผู้ต้องสงสัยได้ หรืออาจจะบอกร่องรอยการบาดเจ็บ หรือการถูกทำร้ายระหว่างการเสียชีวิตสามารถให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการนำไปติดตามหาผู้กระทำความผิดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายรวมถึงการจำลองใบหน้าบุคคลจากกะโหลกศีรษะเพื่อประโยชน์ ในการพิสูจน์บุคคลและติดตามหาญาติสร้างความยุติธรรมให้แก่ประชาชนผู้มาร้องทุกข์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการดำเนินงานอย่างมุ่งมั่น โดยการนำวิทยาศาสตร์หลายแขนงมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการยุติธรรม เพื่อแก้ปัญหาและตรวจพิสูจน์ทางคดีจนเป็นที่ยอมรับทำให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้รับรางวัลบริการภาครัฐที่แสดงถึงการพัฒนาคุณภาพการให้บริการเพื่อส่งมอบบริการที่ตอบโจทย์ประชาชน ตลอดจนมุ่งเน้นการบริหารจัดการข้อมูลตามหลักธรรมาภิบาล เป็นหน่วยงานที่มีความพร้อมในการยกระดับองค์กรสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล ซึ่งเป็นความภูมิใจและเป็นแรงผลักดันในการดำเนินงานเคียงข้างประชาชนต่อไป